วันนี้นะคะจะพาเจ๊อ้วนของเรานะคะ ไปเยี่ยมหลานนะคะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกนะคะ ผมไม่นะ ทำไมหน้าตาเหมือนแม่ผมไหมเนี่ย เออ เรียกคำหมื่น อะกินนมหน่อย ไหนนมอยู่ตรงไหนโชว์อะไรได้บ้าง
เมื่อเช้าฝึกกับความแพ้ได้นิดนึงเอ้า
เพิ่งเพิ่งได้เข้าโรงเรียนไหนไหนโชว์ได้ action รอๆหน่อยครั
action หน่อย action หน่อย action หน่อยสูงขาด้วย
บ โอ้ action เป็นแล้วเก่งจังเล
อนุขา ขาสวย
ยนี่ ต่อไปก็จะเก็บติปแม่ๆได้แล้วนะคะแม่ๆต่อไปนี้โอ้
ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ หลังจากหลายวันนะคะ เราไม่ได้มาลงคลิปให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะคะ วันนี้เจ๊อ้วนของเรานะคะ มาเดินออกกำลังกายแล้วก็มาอาบน้ำที่สระนะคะแม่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 ท่านใดที่ร้อนนะคะทำงานเหนื่อยๆนะคะ มาคลายร้อนกับคำหมื่นได้เลยนะคะ หมู่บ้านทาราชของเรานะคะ บรรยากาศดีนะคะ
เมียนมีคู่พี่เวอร์ขายบ่ มีบ่
อืมนะคะ อืม
ลงจะเข้ามันหลายตัวที่มันตัวนั้นไปพุ่น
อืม
ตัวน้อยจะไปพุ่นมันยางซ่า
อืมนะคะ มาอาบน้ำกับคำหมื่นนะคะ อืม โอ้ คำหมื่นอาบน้ำทีน้ำสะเทือนหมดเลย อาจจะย้อนแสงไหม
เออแบบมุดมุดมุดลงมุด
อืมนะคะแม่แม่ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ต้องเย็นจริงๆนะคะแม่แม่หกโมงครึ่งแล้วนะคะ
ถอยถอย นอนนิ่ง มุดลงมุด ลงมุด
คำหมื่นบอกขอนอนแช่น้ำให้เย็นสบายก่อนนะคะ
จะไปเยี่ยมหลานนะครับผม
วันนี้นะคะจะพาเจ๊อ้วนของเรานะคะ ไปเยี่ยมหลานนะคะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกนะคะ
เอาถอยถอย
อาบน้ำให้สดชื่นก่อนนะคะ จะพาคำหมื่นไปเยี่ยมเจ้าตัวเล็กนะคะ น้องคำสิงห์นะคะแม่แม่ นี่นะคะ
พี่ชัยไม่อยู่อะ
วันนี้พี่ชัยไม่อยู่พี่ชัยไปไหน พี่ชัยไปแห่งานนะคะแม่แม่เราก็เลยจะพา คำหมื่นไปเยี่ยมหลานนะคะแม่แม่ครั้งแรกยังไม่เคยได้เจอหน้านะคะ จะหลงรักเหมือนตะวันไหมนะ คำหมื่น จะหลงรักเจ้าตัวน้อยเหมือนเจ้าตะวันหรือเปล่านะคะ
เอาเลย ลองมุด
อาบน้ำให้สดชื่นก่อนอู้
โอ้รีบมากเลยเอ้า
เย็นสบายนะคะแม่แม่หลังจากเมื่อวานที่ฝนตกนะคะดมกลิ่น
ดมกินแล้ว ดมกินแล้วดมกินแล้ว
ดมกลิ่นใครได้กลิ่นใคร ฝั่งนี้มันขึ้นยากคนต้องทำไมไม่ขึ้นฝั่งนู้น
ชอบแบบนี้
อ๋อเขาเหมือนชอบขึ้นแบบนี้อึบอึบอึบ อึบโอ้ลื่นลื่นไหม ค่อยค่อยค่อยอู้
โอ้
อืมนะคะ อาบน้ำสดชื่นแล้วเดินต่อได้นะคะ
เปลี่ยนเส้นทางหน่อย
วันนี้จะเปลี่ยนเส้นทางนะคะ
หลายท่านอยากจะให้คำหมื่นไปเจอ
<laughs>
นะครับ จะได้ไปเห็น โลโซดิโลแคนบามา
คำหมื่นบอกว่าทางนี้ทำไมไม่คุ้นเลยนะ
เสียงคำรามเลย
เสียงคำรามเลย คิดว่าเราจะพาไปหาใครนะคะแม่แม่ไปลุ้นด้วยกันนะคะว่าคำหมื่นคิดว่าเราจะพาคำหมื่นไปหาใครนะคะ จะเปลี่ยนเส้นทางนะคะวันนี้ไม่ได้ไปบ้านสีนวลนะคะ วันนี้ไปหาหลานนะคะเจ้าตัวน้อยนะคะ เรามาดูอาการของคำหมื่นกันนะคะแม่แม่หลังจากเปลี่ยนเส้นทางนะคะ <laughs> ข้ามฝั่งมาใช่ไหม วันนี้ข้ามฝั่งนะคะ
รีบเหมือนกันนั่นเนี่ย
อะไรนะ
รีบเหมือนกัน
รีบเหมือนกันไม่รู้ว่าเราจะพาไปไหนนะคะดูดูดูหางชี้ฟ้าเลยคำหมื่นรู้ไหมว่าจะไปหาใคร <laughs>
ฝั่งคลองเหมือนกันไง
อะไรนะ
ฝั่งคลองเหมือนกัน
<laughs> คำหมื่นขวัญตองบอกว่าก็บ้านเจ๊สีก็จะฝั่งคลองเหมือนกันเสียงร้องคำราม
ร้องเหมือนกัน
<laughs>
ร้องเหมือนกัน
ส่งเสียงร้องเหมือนกันนะคะ รู้หรือเปล่าว่าเขาจะพาไปหาใครนี่ มาลุ้นนะคะแม่แม่กับคำหมื่นว่าคำหมื่นเจอน้องคำหมื่นจะมีท่าทีมีอาการยังไงนะคะดูทำไมหางชี้ฟ้าล่ะต้อง
เปล่าให้
ฮะ <laughs> คำหมื่นรู้ไหมว่าเขาจะพาคำหมื่นไปไหน วิ่งแล้วทีนี้ <laughs> ดูแล้วเวลาไปเจอน้องคำหมื่นจะทำหน้าตายังไงนะคะ อ้าว <laughs> วันนี้เราพาคำหมื่นมาบ้านน้องคำสิงนะคะวันนี้พี่ชัยไม่อยู่นะคะพี่ชัยไปแห่งาน อยู่แค่น้องคำสิงเชือกเดียวน้องเก่งมากนะคะแม่ไม่ได้ยิน โอ้ โอ้ย โอ้ย เป็นอะไรอ่ะ คำหมื่นแปลกมากนะคะแม่แม่ ทำไมทำไมมีอาการแบบนี้ล่ะคำหมื่น รีบรีบรีบ ดูน้อง อ้าว มาแล้วทำไมนิ่งทีนี้ เดินมาก็ส่งเสียงร้องมาพร้อมนะคะ คำสิงเก่งจังเลยนะคะแม่แม่ อยู่เชือกเดียวไม่ส่งเสียงร้องเลย
ผู้บ่าวกี่เลย
เออดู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 
ออกหมดมือเลยเลย
ที่
เออเป็นล้านเป็นล้านเลยนะ
กินยาดิ กินยาดิ
อืม
โอ้แต่อ้วนจนมันคักนี่เนาะ
โอ้
กลางบริษัทเดียวเนาะ
ดูดูจับหน่อยพี่หมื่น ให้คำสิงจับหน่อย
โอ้ยให้ลงไปให้น้องจับหน่อย
ดูดู ให้น้องจับหน่อย เหมือนแม่ผมไหมนะ นี่นะคะ
ปีออกลงหนูเศร้าออกตกใจ
เฮ้ยบนนี้คักนี่เดี๋ยวบนนี้ กินยากินยังไงคักเลย
แม่หมดเลย
ถ่ายประหยัด
คือก็เอาเดียวก็มูเหนียวมาข้าวเปล่า
นี่นะคะ ดูน้องคำสิงนะคะแม่แม่อยากสัมผัสคำหมื่น ส่งเสียงร้อง
เราจะพาไปทางเหรียญอยู่
ใช่แม่ผมไหมนะ
ย่างเหรียญลอก
ทำไมหน้าตาเหมือนแม่ผมไหมเนี่ย
นั่นเลย
เออ เรียกคำหมื่น
เอ้า
อะกินนมหน่อย ไหนนมอยู่ตรงไหน <laughs> ดูดูดูนะคะแม่แม่ คำสิงอยากสัมผัสคำหมื่นนะคะ ให้ผมจับดูนมหน่อย มีนมให้ผมดูดไหม นะคะ น้องเก่ง เออสงสัยจะรักพี่หมื่นแล้วนี่
แม่มือแม่มือ
แม่ ส่งเสียงร้องคำรามด้วยนะคะ
เจ้ามากบ่ ผู้เสียผู้ใดเสียงกลาง
นี่นะคะ ใช่แม่ผมหรือเปล่านะ มีนมให้ผมดูดไหม ดูนะคะ
เนี่ยคนมันคนหายแบบว่า
นะ
อ๋อมีคน
นะคะ น้องอยากสัมผัสกลิ่นนะคะ น้องเก่งนะคะแม่แม่ขนาดไม่มีพี่ชัยอยู่น้องอยู่เชือกเดียว
เอาเจ้าไว้มาตัดตัดตัวมาไว้
น้องก็ไม่ส่งเสียงร้องเลย เก่งมากๆเลยคำสิงนะคะ
นี่ว่ามัน
โอ้ยมีโชว์ขาที่ห้าด้วยหน่อยๆก็มีขาที่ห้านะคะแม่แม่
ของแท้
ใจเลย
<laughs> โอ้ยของแท้นะคะแม่แม่ <laughs> ของแท้แท้วะ
น่าคนพอพันเนาะ
<laughs> ดูนะคะ ขนาดเล็กขนาดนี้ยังโชว์ขาที่ห้านะคะ ของแท้นะคะแม่แม่ไม่ใช่ของปลอมนะคะ ของแท้แท้วะ ดูนะคะ ดูหุ่น จำม่ำมากเลย อืมนะคะ
เอา
ไม่สนใจใครนะคะ อยากสัมผัสคำหมื่นนะคะ ดูดูอ่ะจับดูจับดู
จับน้องมึงเอา
ขวัญโต้งก็ต้องระมัดระวังนะคะแม่แม่
อุ้ยบ่ได้เฮ็ดเลย
<laughs> กลัวนะคะกลัวกลัวคำหมื่นทำร้ายน้อง <laughs> กลัวคำหมื่นนะคะทำร้ายน้องนะคะ
คนขยัน โอ้ยตกขาก็
เพราะว่าครั้งแรกเลยนะคะ ที่คำหมื่นมาเจอน้องคำสิงห์นะคะแม่แม่
ไปแล้ว
อยาก อืมนะคะ
เอา
อืม เผื่อรักเหมือนน้องตะวันเนี่ยคำหมื่น
ไปอยู่ ไปเรียนแล้วมันออกนั่งกันดูคนเดียวดอก
<laughs> ขนาดน้องตะวันปกติน้องไม่ชอบเด็กนะคะแม่แม่น้องตะวันควันแฟร์พาไปหาบ่อยนะคะ ก็ยังหลงรักน้องตะวันนะคะคำสิงเองก็ไม่ต่างจากน้องตะวันนะคะแม่แม่คำสิงยิ่งเก่งนะคะ
ตีโลดตีโลด ตีเสาทันต้นเออ้
โอ ยดูดูเสาบ้านพี่ชัยจะหักเด้อคำหมื่น
อ๋อตอนนี้หักดอก
ผมหาคนใหญ่ ผมจะดู
โอ้สองเป็นสองเมตรเนาะ
อืมนะคะ ดูคำหมื่นนะคะ คำสิงบอกว่าแม่หมื่นมาหาคำสิงก่อนดูนะคะ
เจ้าว่ามันลงเป็นจับดักเออมันดักเนี่ย เออเต้คน
โอ้ดูบ้านท้ายเนาะจำมั่มมากเลย ไหนโชว์ได้ยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจหมดถอย
ก็เหมือนทำไมหันหน้ามาเร็วจังเลย
ถูเลยถอย ถอยนู่น
ไหนโชว์อะไรได้บ้าง
เมื่อเช้าฝึกกับความแพ้ได้นิดนึงเอ้า
เพิ่งเพิ่งได้เข้าโรงเรียนไหนไหนโชว์ได้ action รอๆหน่อยครั
action หน่อย action action หน่อยสูงขาด้วย
บ โอ้ action เป็นแล้วเก่งจังเล
ไอ้หนูขา ขาสวย
ยนี่ต่อไปก็จะเก็บติปแม่ๆได้แล้วนะคะแม่ๆต่อไปนี้โอ้
ได้แล้ว จำง่ายเลยเอ้า
พริกแดงพริกเขียวแม่ๆนี้นะคะ ขมือน เสาจะหัก
พอแล้วพอแล้วผมผมมาตัวเอง
คันนะคะแม่ๆคันนะคะ
ใช่ครับใช่ดูเท่านี้เลย
ไม่รู้ เฮ้ย ขึ้น อุ้ย
เสาจะหักขมือนเสาจะหัก
ถอย
อืมนะคะ
เอา action หน่อย
เจ๊อ้วนบอกว่าโอ้บ้านพี่ชัยมีอะไรกินเยอะแยะเลย
ขาสูง
อืม อืมนะคะโอ้นุ่นไปสำรวจแล้วนุ่น ไปสำรวจคอกพี่ชัยแล้วนั่นคำหมื่นจะอยู่คอกอย่างนี้ไม่ได้หรอกเนี่ย ดูนะคะ ไปสัมผัสกินไปสัมผัสมูลนะคะ
คุ้มแรงมันมือมันไม่เนาะ
ดูนะคะ ไปสัมผัสมูลช้างเพศผู้นะคะ เพราะว่าสองสามวันควานโต้งบอกว่าคำหมื่นมี เหมือนเหมือนเหมือนจะแบบว่า
วันนี้ไปมาบัดนี้ของจะให้บัดนี้เตียวเตียวสร้างกระย่านมันนี่
ควานโต้งคำหมื่นมีอะไรนะ
จูงมือไปไหน
โอ้ยจูงมือไปไหนโอ้ยจูงมือไปหาคำหมื่น <laughs> จะจับมือด้วยนะคะ
ไม่ใช่
อืม แม่หมื่นมาคุยกับผมหน่อย ดูนะคะ ไม่ยอมคุยกับน้องไปสัมผัสนุ่น มูลของพี่ชัยนุ่น เอาเดินวนไปดูว่าเป็นยังไง
ตำรวจเอา
เอาสำรวจสำรวจ สำรวจดูนะคะแม่แม่ ดูนะคะ
ตำรวจเป็นไงเนาะ
อืมนะคะ
ไปด้านลูกยกขาเลย
ไม่ไปไหนนะคะแม่แม่
กลับมายิ้มเลยเนาะ
จะสำ
เออ
สำรวจนะคะดูนะคะ สำรวจมูลแล้วก็ดมกลิ่นนะคะ
ออกมาอยู่
ไม่สนใจขมื่นทิ้งขมื่นไว้ในคอกนะคะแม่แม่สนใจ นักเรียนมากกว่านักเรียนน้อยนะคะ
สูงดิสูง
นักเรียนใหม่นะคะแม่แม่ใครๆก็สนใจนะคะนักเรียนใหม่ <laughs>
เออเอาเก่งเก่งเก่ง
เก่งมากนะคะ โอ้เล่นโคลนนะคะ เจ๊อ้วนของเราก็ยืนกินอ้อยหลอกล่อกินอ้อยน้องคำสิงหมดแล้วนั่น อืมนะคะ
ย่างบน ย่างอยู่เนาะ
ดูจ้า
แล้วเลย
น้อยแต่ละเป็นไม่พ้น
มีแม่ขันแม่คำหมื่นนะคะ <laughs> เอาทีนี้คำหมื่นกลับบ้านเด้อดูนะคะแม่แม่จะทำยังไงน้องจะเป็นยังไงนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่หมื่นมาเล่นไหม <laughs> เอาหมุนแล้วทีนี้จะจะเป็นยังไงเอาเอา
แล้วเขาไปเรื่องเขาไป
เดินวนไปวนมาแล้วทีนี้
เป็นทำไมสิ
อืม เอาพีไปไม่ไม่ทีกันยัง
เออ เดี๋ยวมาใหม่ครับ เดี๋ยวพี่หมื่นแม่หมื่นมาใหม่
ว่าทำบุรีดอกเนาะ
ต้องนี่ละเออ
ดูนะคะเดี๋ยวให้ผมโตให้ผมเก่งกว่านี้ก่อนเดี๋ยวพี่ๆแม่ๆก็จะพาไปเดินอาบน้ำด้วยกันนะคะแม่ๆอีกไม่นานนะคะจะได้เห็นน้องนะคะ
ต้องนี่ละพอดียังมากมาย
เดินไปอาบน้ำกับพี่ๆนะคะ อืมนะคะน้องไม่ร้องน้องเก่งนะคะ อืมนะคะ
โอ้ยลายยังดัง ตัวดัง
อืม